ดี
แม่
ทำไม
แม่เมยจ้าแม่เมย ถ้าแนะนำตัวเสร็จเมื่อไรปลุกฉันหน่อยนะ
แหม
มันนานจังแล้ว
ไม่จำไม่จำอะไร เวลาพี่สอนนี่ไม่เคยจำเลยใช่ไหม มาออกศึกออกสงครามทำให้มันเข้มแข็งขึงขังได้หรือเปล่าดูพี่เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู ดู
โอ๊ย ต้ององต้องอ้อขอเร็วๆกว่านี้หน่อยได้ไหม
เอาเร็วเร็ว
เร็วๆกว่านี้
เราเมื่อสีจันทร์เป็นพระจากเสาดีมาวันนี้มันพันต้องมาโดนอย่าตายมาไม่อยากตายให้มันกลับไป พอไหม
แม่เมยจ้าแม่เมย
ทำไม
เอาแบบเก่าดีกว่า
อ๋อเอาแบบเก่า
นี่กบายุ
เรื่องมากจริงๆ
เร็วฟังไม่รู้เรื่อง
เราเมยสีจันทร์เป็นแม่ทัพแห่งกรุงหงสาวดี ใครกันคือแม่ทัพแห่งกรุงอโยธยา
โอ้ย เอาออกมาได้แล้ว
เรานพดลเป็นแม่ทัพคนใหม่แห่งแผ่นดินอโยธยา
นี่เดี๋ยวเราแม่ทัพ